อยู่ดีไฟก็ดับปึ้งเสร็จปุ๊บพอไฟติดขึ้นมาอีกทีปรากฏว่าเศียรพระทั้งหมดขาดหมด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายก้องเกียรติโขมสิริในนามของผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Let's Fight Ghost ขอเป็นตัวแทนของทีมงานทั้งหมดให้ทำงานราบรื่นอย่าได้เกิดอันตรายใดๆ
ตอนนั้นทำหนัง ทำหนังเรื่องลองของอะไรเนาะมันก็มีฉากฉากหนึ่งซึ่งตัวละครเอกเนี่ยเขาก็จะต้องวิ่งหนีหนีผีหนีของหนีไสยศาสตร์แหละมาหลบในห้องพระซึ่งก็เป็นห้องที่เราใช้ถ่ายทำตามเรื่องเนี่ยพอเข้ามาหลบปุ๊บ อยู่ดีไฟก็ดับปึ้งเสร็จปุ๊บพอไฟติดขึ้นมาอีกทีปรากฏว่าเศียรพระทั้งหมดขาดหมดขาดหมด เพราะอันนี้คือตามเรื่องที่วางไว้เพราะว่าของแรงมากไอ้พวกนี้ไม่มีศีลธรรมอะไรเลยพระเพื่ออะไรก็ไม่ช่วยดังนั้นเราก็เลยไม่ใช้พระจริงเราก็เลยหล่อพระทั้งหมดขึ้นมาจากโฟมห้องพระห้องนั้นเซตขึ้นมาทั้งหมดก็เริ่มใส่ทำ action ทุกคนก็วิ่งเข้ามาหลบทุกอย่างก็ไปได้ดี ปรากฏว่า เราทำพระขึ้นมาหนึ่งองค์เสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะตัดเศียรท่านเนี่ยทีม continue ทีมควบคุมความต่อเนื่องเขาก็ต้องถ่ายรูปไว้ถ่าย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 รูปไว้ว่าอันเนี้ยตอนยังมีเศียรอยู่เป็นแบบนี้นะพอโดนตัดเศียรแล้วถึงจะเป็นแบบนี้นะพอถ่ายปุ๊บปรากฏว่า ข้างหลังพระองค์นั้นเป็นเงาผู้ชายแบบเป็นลุงคนหนึ่งยืนยื่นหน้า ทีมงานหรืออะไร พอขยายเข้าไปดูลุงคนที่ยื่นหน้ามาเป็นมันมีรูปติดอยู่ในบ้านหลังนั้น เป็นเจ้าของบ้านก็คือเฮ้ยคนเดียวนี่นา ว่าอันนี้อันนี้รุนแรงสุดแหละที่เจอมาก็ขอฝากซีรีส์อ่า Let's Fight Ghost ไปด้วยนะครับคือเรื่องนี้มันก็เป็นการผสมผสานระหว่างความน่ากลัวสไตล์แบบเกาหลีสไตล์ไทยเขาเรียกว่าเป็นกิมจิผสมปลาร้าอะไรเงี้ยเนาะมันก็อาจจะมันมีความนัวๆอยู่แต่เชื่อว่าน่ารักแน่นอน